สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะอยู่กับกับผมหนึ่งนพเก้าครับวันนี้เนี่ยหนึ่งบอกเลยว่าเพจหนึ่งนพเก้ายินดีรับเช่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อหามวลสารแบบนี้ในราคาเริ่มต้นถ้าสวยๆนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่เจ็ดล้านถ้าผ้าสวยเนื้อแก่งสมบูรณ์มวลสารครบถ้วนยินดีรับเช่าเริ่มต้น สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านเพราะว่าอะไรฮะเพราะตอนนี้มีคำสั่งจากผู้ใหญ่หลายท่านต้องการสมเด็จวัดระฆังแท้ๆแบบนี้มวลสารแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทางร้านเราเนี่ยรับเช่าแบบไหนคุณผู้ชมจะได้เข้าใจนะครับ อ่ะนี่คือหน้าของพิมพ์ใหญ่นะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ไล่ลงมาอกนี่จะเป็นร่องเลยนะครับสวยงามนะครับอกเป็นร่องสวยงาม เนื้อมวลสารเนี่ยชัดเจนนะครับ นี่ต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ อ่าด้านข้างนะครับ นี่ฮะด้านข้างจะเป็นลักษณะนี้ นี่เนื้อเหนียวหนุบนุ่มแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับ อ่าด้านหลังนะครับ นี่สวยมากนะครับเนื้อมวลสารเนี่ยเรียกว่าครบถ้วนสวยงาม ด้านบนนะครับ เห็นไหม นี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าใครมีนะครับท่านใดมีสามารถส่งมาที่เพจเราได้เลยนะฮะเพื่อประเมินราคาการันตีและทำการตกลงซื้อขายกันอย่างถูกต้อง นะครับ นี่แบบนี้ อ่ะทีนี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่า องค์นี้เนี่ยไม่ใช่ราคาเจ็ดล้านนะฮะแต่องค์นี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบล้าน นะครับฟังไม่ผิดฮะองค์นี้เริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบล้าน เพราะอะไรหนึ่งความเก่าเป็นธรรมชาติสองสวยงามสามมวลสารครบถ้วนซึ่งมวลสารเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีทุกอย่างในองค์นี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตอธิบายให้ท่านฟังนะครับว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ถ้าแท้มวลสารแบบนี้ร้านเราถึงรับเช่านะว่ามีอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมต้องแจ้งว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ยส่วนผสมเบื้องต้นจะมีดังต่อไปนี้ดินฟ้าคือดินเจ็ดท่าที่เห็นสีฟ้าๆนะฮะในองค์คือดินเจ็ดท่าสีเหลืองคือดินลุ่งอรุณแร่เหล็กไหลหรือแร่เงินยวงนะครับจะเป็นออกสีเหมือนเนื้อเงินสีเหมือนเงินบาทเรานั่นเองฮะต่อมาดินสีเขียวคือเนื้อหยกเศษของพวกเนื้อหยกเก่าๆที่แตกหักแล้วนำมาบดรวมกันและกดพิมพ์เป็นรูปพระและต่อมาคือดินเจ็ดป่าหรือที่เรียกกันว่าดินเจ็ดท่าอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกับดินสีฟ้านั่นเองฮะจะออกสีน้ำตาลผสมสีเหลืองเรียกว่าดินเจ็ดป่าต่อมาคือสีแดงเขาเรียกว่าดินเจ็ดโป่งนะฮะเนื้อออกสีแดงๆและดินซุ้มกอฮะนั่นก็คือเศษของพระซุ้มกอที่มีการแตกหักนำมาบดผสมรวมกันอยู่ในนี้ต่อมาคือทองคำฮะต้องมีนะฮะไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ต้องมีภายในเนื้อให้เห็นปรากฏอยู่ถ้าไม่เห็นต้องทำการเอ็กซเรย์หรือใช้เครื่องตรวจค่าแบบ Fluorescence Scan เราจะพบทันทีครับว่าจะมีทองคำอยู่มากหรือน้อยก็ต้องมีอยู่ในองค์ฮะต่อมาเนื้อปูนเปลือกหอยมวลสารต่อมาคือน้ำมันตังอิ้วที่เห็นพระหนึบนุ่มและสวยเงางามแบบนี้นี่คือส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วต่อมาคือสีดำเนื้อผงใบลานจะเป็นจุดดำๆเล็กๆๆๆขึ้นทั่วทั้งองค์นั่นคือผงใบลานที่นำมาตำละเอียดแล้วนำมาทำเป็นส่วนผสมในพระสมเด็จนั่นเองฮะทีนี้คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ผมพูดไปแล้วอ่ะนี่คือส่วนผสมเบื้องต้นเท่านั้นเองที่ผมนำมาบอกคุณผู้ชมยังมีเนื้อมวลสารอีกมากมายภายในเนื้อแต่เบื้องต้นฮะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาดูกันยังไงมองเบื้องต้นถึงรู้ว่าแท้หรือไม่แท้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าพระแท้เนี่ยนะเรามองครั้งเดียวเราเข้าใจได้เลยพิมพ์ใหญ่น่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับจะมีเส้นบังคับพิมพ์ นี่ เส้นบังคับพิมพ์ เห็นไหมฮะ หรือเรียกว่าเส้นกระจกนั่นเองนี่ฮะ เห็นไหมเส้นด้านใน อ่าเป็นแบบนี้ และทีนี้เนี่ยเส้นเกศด้านบนนะฮะหรือว่าเส้นบนศีรษะเนี่ย จะแหลมวิ่งไปชนซุ้มด้านบนและทะลุออกไปด้านนอก อ่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วอกเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเหมือนอกกระบอก เห็นไหมฮะ นี่อกเนี่ยจะนูนเหมือนอกกระบอก นะครับ แล้วที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะท่านดูตรงนี้ก่อนนะฮะฐานสิงห์เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะแหลมและคมเห็นไหมจะยื่นออกมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนนะฮะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้แหลมและคมเหมือนอีกด้านหนึ่ง อ่าเนี่ยมองตาเปล่าเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ และเส้นซุ้มเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเป็นแบบนี้ ดูดีๆนะครับอันนี้สำคัญมากในการรู้ว่าแท้หรือเก๊ได้ด้วย นะครับ เห็นไหมนี่พอมาถึงด้านบนเนี่ยตรงนี้เขาจะลึก เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้จะลึก ทั้งสองข้างเนี่ยจะลึก แล้วก็โค้งลงมาฮะ นี่ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาถึงตรงนี้ ซุ้มด้านล่างถึงฐานทั้งสองข้างเนี่ยจะคม และลึก นะครับ อ่ะต่อมาครับถ้าเราเอียงมาเนี่ย ส่วนมากนะคุณผู้ชมที่ผมเห็นเนี่ยเก๊นะครับจะไม่มีเส้นตรงเนี้ย เห็นไหมฮะเนี่ยเส้นตรงเนี้ย ไม่มีไม่มีเลยนะฮะ ถ้าท่านพลิกมาดูแล้วเนี่ยเอ้ยมันไม่มีเนี่ยสันนิษฐานไปเลยครับว่าอาจจะเป็นพระเก๊ก็ได้ นะครับ ถามว่าเก๊เนี่ยทุกวันนี้สามารถเลียนแบบได้ทุกอย่างไหมได้หมดทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่ทำเลียนแบบไม่ได้คือส่วนผสมดังต่อไปนี้คุณผู้ชมฮะเรามาดูกันแบบชัดๆแบบไม่จกตาวันนี้ขอพูดหมดทั้งหมดเลยอ่ะมาดูกันฮะ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับว่า ส่วนผสมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจน เมื่อสัมผัสกับไฟคุณผู้ชมเห็นไหมฮะซุ้มด้านบนเนี่ยจะมีเม็ดทองคำอยู่ เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่ถ้าเราตะแคงเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนจะมีเม็ดทองคำอยู่ เห็นไหมฮะ เนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเป็นเม็ดทองคำ ไหนๆวันนี้เนี่ยเพื่อกำจัดข้อสงสัยว่าทำไมเพจเราถึงกล้ารับเช่าในราคาแพงขนาดนี้มาดูกันครับเนื้อมวลสารมองด้วยตาเปล่าด้วยกล้อง สามสิบเอ็กซ์ และขยายด้วยกำลังคูณสองยังไม่ต้องใช้กล้องกำลังขยาย หนึ่งพันเอ็กซ์ ก็สามารถมองเห็นมวลสารได้อย่างชัดเจนดูนะฮะคุณผู้ชมฮะเริ่มต้นจากใบหน้าก่อนเลย เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจะหนุบและนุ่มนะครับ นี่ด้านนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นเม็ดๆเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้คือแร่เหล็กไหล หรือแร่เงินยวง เงินพดด้วงในสมัยก่อนนั่นแหละฮะ ต่อมาครับที่บริเวณใบหน้าเห็นไหมครับ แดงดำขาว และสีเขียวๆเห็นไหมฮะอยู่ในเนื้อเดียวกัน ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดท่าดินรุ่งอรุณอยู่ในเนื้อเดียวกัน ของมวลสารทั่วทั้งองค์ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ผงใบลานเบลเลอร์เลยนะครับสีดำเนี่ยอันนี้คือผงใบลานนะฮะ โอ้โหนี่ชัดเจนสวยงาม เห็นไหมฮะซุ้มด้านล่างเนี่ยอันนี้ก็เม็ดแร่เหล็กไหล นะครับ ซึ่งองค์นี้เนี่ยผ่านการตรวจสอบมาหมดแล้ว นะครับ นี่ นี่อันนี้ก็ทองคำนะฮะ เห็นไหมครับเหลืองๆเนี่ย นี่คือเม็ดทองคำ นะฮะ นี่ส่วนสีแดงคุณผู้ชมฮะนี่สีแดงตรงนี้เนี่ยสำคัญ นี่ก็คือส่วนผสมของซุ้มกอหรือพระซุ้มกอนั่นเองเห็นไหมฮะ สีส้มๆ ทีนี้เนี่ยพลิกมาดูด้านข้างคุณผู้ชมมาจะเห็นได้ชัดเจนกว่า นะครับ เห็นไหมฮะ สีเหลืองคือดินรุ่งอรุณสีฟ้าคือดินเจ็ดท่าถ้าเป็นสีเขียวด้านบนเนี่ย จะเป็นหยกนะฮะ จะเป็นเนื้อเศษของหยกนะฮะ อ่าส่วนสีขาวคุณผู้ชมฮะนี่นี่นี่สำคัญ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดพระธาตุจะเห็นอยู่ในเนื้อแบบนี้ นะครับบางท่านเนี่ยก็มองว่าเป็นเม็ดข้าวเม็ดพระธาตุเห็นไหมฮะขาวขาวเขียวๆคือเนื้อหยก อ่า ถ้าเรากลับหลังมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะด้านข้างนี่ฮะสีส้มๆเนี่ยสีเนี่ยลักษณะเหมือนเกษตรอิฐที่จริงแล้วเนี่ยก็คือเนื้อของซุ้มกอนั่นแหละฮะพระซุ้มกอ นะครับ จะอยู่แบบนี้ ทีนี้เนี่ยเราต้องมองภาพรวมด้านหลังจะเห็นมวลสารได้ชัดเจนที่สุดฮะ มากกว่าด้านหน้าซะอีก เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อมวลสารโดยรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นข้าวสุกเอ่ยสีขาวๆจุดๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะอันนี้คือเม็ดข้าวสุก ส่วนสีดำคือผงใบลานส่วนที่เป็นใหญ่ๆเนี่ย คือเม็ดมวลสาร เห็นไหมครับฟ้าฟ้า อ่าดินเจ็ดท่า สีแดงๆเห็นไหมครับผมมาในเนื้อตรงกลางเนี่ย ส่วนผสมของพระซุ้มกอ นะครับ สีเขียวคือเศษของหยกนั่นเองสีขาวคือเนื้อของมวลสารศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณประเภทผงช็อกและข้าวสุก เห็นไหมครับ มีทุกอย่างที่อยู่ในเนื้อ จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้โห นี่อันนี้ชัดเจนนะฮะ เห็นไหมครับ สะท้อนแสงแวบๆๆอยู่ อันนี้คือแร่เหล็กไหล แร่เงินยวง พลิกมาดูด้านหน้าใหม่อีกทีนึงฮะ นี่ ทองคำนะฮะ เป็นเม็ดอย่างนี้เลย นี่ชัดเจน แร่เหล็กไหล แร่เงินยวง แร่ทองคำ ดินรุ่งอรุณ ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดป่า ผงใบลาน ผงพุทธคุณ ผงช็อก เนื้อมวลสารและคราบน้ำมันต่างอิ้ว ซึ่งองค์นี้เนี่ยขึ้นไม่เยอะ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยสวยมาก ทางเพจเรายินดีรับเช่า ถ้าองค์ของท่านมีเนื้อหามวลสารครบถ้วนแบบนี้ พิมพ์ลักษณะนี้ส่งมาเลยฮะนะครับ ส่วนผสมยังมีอีกหลายอย่างภายในเนื้อ แต่ผมพูดได้ไม่หมดฮะ เพราะผมกลัวจะมีผู้ไม่หวังดีเนี่ยนำเอาไปทำส่วนผสมทำตามและเลียนแบบ แต่ถึงจะเลียนแบบออกมายังไงก็ไม่เหมือนฮะ ความเก่า ความแห้ง และการแตกลายงาเป็นธรรมชาติแบบนี้เนี่ย ยากมากที่เก๊จะสามารถเลียนแบบความเก่าเป็นธรรมชาติแบบนี้ได้ ไม่แปลกครับว่าทำไมองค์นี้ถึงราคา ห้าสิบ ล้านนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ อันนี้จริงๆ และทีนี้เนี่ยมาดูความเก่าหน่อย อ่า นี่คือความเก่าเป็นธรรมชาติ นี่โอ้โห ส่งออกไปนี่เป็นทองคำเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหม เหลืองๆเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยทองคำนะฮะ โอ้โห สวยมาก โอ้โห เม็ดทองคำเหลืองอร่ามสวยงามมากเลย สองเม็ดนี้ นี่ฮะ เม็ดทองคำ โอ้โห นี่โผล่ออกมาชัดเจน ทะลุผิว และการแตกลายงา เหลืองนวลเหมือนงาช้าง ทั่วทั้งองค์เป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหม การแตกลายงาเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ยจะแตกลายงาเป็นธรรมชาติ สวยงาม เนื้อเหลืองนวล นี่ขนาดมองด้วยกล้องกำลังขยายทั่วไปนะฮะ ยังเห็นมวลสารได้ชัดเจนสวยงามแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมพิมพ์สมเด็จวัดระฆังถึงมีคุณค่าถึงมีราคาที่แพงขนาดนี้ ถ้าท่านมีนะครับ เนื้อมวลสารที่ผมบอกย้ำไปครั้งที่สามนะฮะว่าเอามาฮะ ที่เพจเรายินดีรับเช่าท่าน ถ่ายมาให้ชัดๆ ทั้งข้าง ทั้งหน้า ทั้งหลัง เป็นไปได้เนี่ยเวลาถ่ายท่านเนี่ย ท่านใช้กล้องขยายแบบนี้นะ อ่า แล้วตั้งค่าการถ่ายอัตโนมัติ เป็น สาม วิ หรือ ห้า วิก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นมวลสารชัดเจน อ่า โอเคนะคุณผู้ชมนะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อท่าน ขอให้ท่านโชคดีได้ครอบครองพระสมเด็จที่สุดของที่สุดนั่นก็คือสมเด็จวัดระฆัง โอเคครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ